เสียงรถกู้ชีพที่ไหนมา ผมอยู่ที่วงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโอ้แดดร้อนมาก ขอบอกว่าแดดร้อนจริงๆเลยนะครับมีอุบัติเหตุ เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำเองนะครับ โอ้แดดแรงมาก โอ้ย แดดร้อนแดดแรงมากเลยร้อนแขนเลยอ่ะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะไม่ไหว เป็นรถจักรยานยนต์นะครับพลิกคว่ำ ไม่มีคู่กรณีนะผมไม่เห็นคู่กรณีนะครับ ตอนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้วันนี้แดดแรงมากเลยนะ แดดร้อนมากเลยอ่ะ ตอนนี้อาสาสมัครกำลังปฐมพยาบาลเช็คสิทธิ์ของผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับเหตุเกิดในวงเวียนอนุสาวรีย์ประชา อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จะไปประชาธิปไตยอีกแล้วนะครับ เหตุเกิดในวงเวียนถนน ตรงนี้เขาเรียกเกาะดินแดงนะฝั่งนี้เป็นเกาะดินแดงฝั่งนู้นเกาะพญาไทนะครับ ไม่สาอ๋อเป็นรถแท็กซี่กับรถจักรยานยนต์มีคู่กรณีครับ รถแท็กซี่สีเขียวคันนี้ครับ นี่ตอนนี้คู่กรณีกำลังไปให้รายละเอียดกับ ตำรวจอยู่ ผู้บาดเจ็บไม่สาหัสนะครับ เมฆบังให้หน่อยโอ้โหแดดขอบอกว่าพี่ นี่ผมอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวนะผมรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยมันร้อนแบบปวดแสบเลย เมื่อสักครู่นี้รู้สึกเลยร้อนตัวร้อนหลังร้อนแขน เป็นห่วงคนที่ทำงานกลางแจ้งนะครับ คนงานก่อสร้างคนงานที่อยู่กลางแจ้งบนที่สูงๆยิ่งอันตรายใหญ่เลย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ เป็นห่วงนะครับด้วยความห่วงใย ขออนุญาตรายงาน อุบัติเหตุ บนถนนนะครับ เป็นอุบัติเหตุบนถนนรายล่าสุดของ ประเทศไทย จริงๆมีหลายที่ครับ มาอีกแล้วแดดมาอีกแล้ว ร้อนมากเลย ในวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับฝั่งเกาะดินแดง ตอนนี้นะครับ พี่ๆตำรวจจราจรก็กำลังบอกรายละเอียดให้กับแท็กซี่นะครับ เป็นอุบัติเหตุ รถยนต์ แท็กซี่สาธารณะนะครับชนกับ เฉี่ยวชนกับ รถมอเตอร์ไซค์ บาดเจ็บไม่มากครับบาดเจ็บเล็กน้อยบาดเจ็บเล็กน้อยเดี๋ยวคุยกันได้ น่าจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลโดยปฐมพยาบาลแล้วบอกไม่น่าจะต้องไปโรงพยาบาลนะ ก็จราจร ในวงเวียน จราจรดินแดงพญาไทนะครับจราจรพญาไทก็ มาช่วยดูแล ในที่เกิดเหตุ ก็เตือนภัยเฉยๆนะครับเตือนภัยเฉยๆ ผมนึกว่าหนักนะครับเขาแจ้งน่ากลัวมากเลย คนแจ้งน่ากลัวนะครับก็ไม่เป็นไรครับหนักเบาเรามาช่วยตรวจสอบด้วยกันแต่ตอนนี้อยากให้เมฆมาบังแดดให้หน่อยโอ้โห เรานั่งอยู่ในรถแอร์มันเย็นนะก็รู้สึกไม่ได้เป็นอะไร นี่รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า ให้คนต่างจังหวัดดู โอ้โหร้อนแขนร้อนบ่าร้อนหลังร้อนหัว เม่งๆ เจอแดดแบบนี้นะครับ ร้อนมากเขาบอกโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว นี่แท็กซี่ ตอนนี้คนเจ็บ อาสาคนเจ็บขึ้นรถไปแล้ว นะครับเดี๋ยว เอาไปส่งโรงพยาบาลใกล้ๆนะครับ เมื่อกี้เช็คสิทธิ์ อยู่นะครับ เดี๋ยวแท็กซี่ก็เสียเวลานะน่าสงสารนะคนทำมาหากินอุบัติเหตุไม่ได้มีใครตั้งใจหรอกครับแต่ว่า จราจรเอามอเตอร์ไซค์คนเจ็บไปที่ป้อมนะครับ จราจรก็เข็นมอเตอร์ไซค์ผู้ได้รับบาดเจ็บไปที่ป้อม ขอบคุณนะโอ้นี่ขับแก๊ปด้วยเหรอระวัง10 ล้อเหยียบ อยู่ไหน ทำไมไม่ใส่ ทำไมไม่ใส่หมวกอ่ะ ไอ้แบ็คแฮมเจอผมรีบบอกเลยว่าหมวกอยู่ที่รถ ไม่ใส่ เดี๋ยวเอาคืนเลย ก็ เป็นรถแท็กซี่เขียวสีเขียวนะททหารหอหีบ426อ้าวใครจะซื้อเลข426เลขมันเยอะนะถ้าอยู่กับงาน อยู่กับเรานี่เจอเลขทุกวันนะครับ เดี๋ยวอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจะนำผู้ได้รับบาดเจ็บไปส่ง โรงพยาบาลใกล้เคียงนะ เมื่อกี้เช็คสิทธิ์บ้างไม่รู้เช็คสิทธิ์ถ้าอยู่โรงพยาบาลต่างจังหวัดก็ต้องเอาไปโรงพยาบาลใกล้ๆแถวนั้นนะครับ สงสารแท็กซี่นะครับเสียเวลาด้วยคนทำมาหากินนะครับ ก็ใช้รถใช้ถนนก็เพิ่มความระมัดระวังตอนนี้จราจรเอามอเตอร์ไซค์ของผู้บาดเจ็บไปไว้ที่ป้อมนะครับ จราจรเอามอเตอร์ไซค์ของผู้ได้รับบาดเจ็บไปที่ป้อมจราจรผมจะเล่าอะไรให้ฟังด้วยนะผมจะเล่าอะไรให้ฟังป้อมเห็นป้อมจราจรนี้แล้วผมนึกได้นะครับ อันนี้เป็นที่วงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วงเวียน อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดเกิดเหตุเป็น ทางแยกบริเวณเกาะดินแดงเนี่ยเขาเรียกเกาะดินแดงฝั่งนี้เป็นเกาะดินแดง ฝั่งนี้เป็นหัวเกาะดินแดง ถ้าฝั่งนี้จะเป็น หัวเกาะพญาไทแต่ฝั่งนี้จะเป็นเกาะพญาไท ถ้าฝั่งนู้นเป็นเกาะพญาไทฝั่งนี้เป็นฝั่งของดินแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหลังเกาะนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของสน.ดินแดง นะครับเดี๋ยวอาสาสมัครจะนำผู้ได้รับบาดเจ็บไป โรงพยาบาลใกล้เคียงและเดี๋ยวพี่คุณลุงแท็กซี่นะครับก็ แจ้งประกันน่าสงสารมากเลยอ่ะคนทำมาหากินนะมาเจออุบัติเหตุแบบนี้ก็เสียเวลาด้วย เสียเงินเสียเวลานะครับ แม่เพราะฉะนั้นก็เตือนภัยนะ ขับ ช้าๆเบาๆนะครับ ขับรถหน้าบ้านจอดรถอยู่หน้าบ้านยังมาชนเลยใช่ไหมครับ ถ้าบางครั้งเวลาเราดวงตกนะครับเวลาเราดวงตกเนี่ยอะไรมันก็ ให้กำลังใจคุณลุงนะครับนะ ให้กำลังใจคุณลุงนะครับสู้ๆนะครับฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์เดี๋ยวลุงเสร็จจากนี่ไปทำบุญไปทำสังฆทานถวายสังฆทานสักชุดหนึ่งแล้วกันแล้วก็ทำบุญ นะถือว่าตอนนี้น่าจะดวงตก เอาไปโรงพยาบาลไหนอ่ะ
เดี๋ยวคนเจ็บอ่ะเขาไม่มีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเขาจะไปโรงพักก่อนไป
ไปโรงพักก่อนใช่ไหม
ให้ประกันชี้เลยว่า
ว่าใครผิดใครถูกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใครผิดใครถูกเลยมาใช้ของคู่กรณีนะครับ
เราจะไปส่งใช่ไหม
เดี๋ยวผมไปที่โรงพักเลยครับ
โอเคได้เลยขอบคุณนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจะนำไปที่ สน.พญาไทให้ก่อนนะครับแล้วก็ไปคือตอนเนี้ยเขาแนะนำให้ไปสน.พญาไทกันก็เดี๋ยวคุณลุงแท็กซี่คู่กรณีเรียกประกันมานะครับ ไปที่สน.พญาไทส่วนผู้บาดเจ็บอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนำขึ้นรถจะนำไปที่สน.พญาไทก็เดี๋ยวไป ให้ประกันเคลียร์เลยต่อหน้าร้อยเวรนะครับแล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับก็เป็นการ ไกล่เกลี่ยพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวตกลงกันที่สน.โดยต่อหน้าร้อยเวรร้อยเวรก็น่าจะช่วยไกล่เกลี่ยให้นะครับ นะก็เป็นแจ้งเตือนภัยนะครับอุบัติเหตุเดี๋ยวผมก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวผมมีอะไรเล่าให้ฟังใครเข้ามาแชร์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวเป็นเรื่องลี้ลับที่ผมจะเล่าให้ฟังอุ้ยไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มาอนุสาวรีย์ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ Jurassic World เข้าวันแรกเดี๋ยวผมออกเวรวันนี้ผมจะไปดูหนัง <laughs> อ้าวใครเข้ามาแชร์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังเรื่องลี้ลับตรงนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันใกล้กับชีวิตคนแล้วเดี๋ยวหลายคนคงอยาก จะฟังนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ รถผมแผ่นป้ายทะเบียนหายตอนน้ำท่วมที่ท่าตะโก นครสวรรค์นะครับป้ายทะเบียนผมยังไม่ได้แต่วันนี้ เขาบอกว่าได้ป้ายทะเบียนแล้วผมกำลังจะไปเอาพรุ่งนี้ผมจะติดแล้วนะ พรุ่งนี้ผมจะติดป้ายทะเบียนวันนี้ ยังโล้นอยู่อีกวันหนึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้หล่อเลย นะครับรถผมยังป้ายทะเบียนไปหล่นที่น้ำท่วมที่ท่าตะโกนะตอนไปนครสวรรค์ไปช่วยน้ำท่วมที่นครสวรรค์ลุยน้ำประมาณครึ่งคันรถมันหล่นหายไป นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ติดป้ายทะเบียนแล้วหล่อๆเลยเลขอะไรใครรู้มั่งใครจำใครเป็นแฟนเพจผมจริงๆต้องรู้ว่าเลขทะเบียนผมเลขอะไรใครจำได้ผมมีรางวัลให้ <laughs> ใครจำได้ผมมีรางวัลให้ ไดโนเสาร์ต้องไปดูที่ทำเนียบจริงเหรอ เอานี่รถไฟฟ้ามาอีกคันแล้ว ถ่ายให้คนต่างจังหวัดดูนะ คนต่างจังหวัดจะได้เห็นนี่ว่ากรุงเทพมันวุ่นวายขนาดไหน นี่ครับรถไฟฟ้าผ่านตลอดเวลานะวุ่นวายวุ่นวาย คนกรุงเทพก็นี่โอ้โหบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์ นะครับ อ่ะใครเข้ามาพร้อมหรือยังจะฟังเรื่องลี้ลับหรือยังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ใครพร้อมแล้วเดี๋ยวผมนี่เบคแฮมใส่หมวกแล้ว ต้องใส่หมวกนะไม่ใส่เอาคืนนะเบคแฮมมารีบไปเอาหมวกมาใส่เลย นี่เบคแฮมไปเอาหมวกมาใส่เลยนะ <laughs> ไม่ใส่หมวกเดี๋ยวเอาคืนแล้วมันไม่ชอบใส่หมวกทำไม ใครพร้อมแล้วพร้อมให้ฟังเล่าเร็วๆใช่ไหมอ่ะ ผมจะเล่าให้ฟังนะตรงนี้เป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่นี่ก็เชื่อกันว่ามี นะครับดวงวิญญาณของเหล่าทหารหาญผู้กล้าหลายท่านนะครับ ที่ ได้ พลีชีพในสงคราม รักษาปกป้องแผ่นดินไทยเอาไว้นะครับซึ่งที่ฐานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้จะมีรายชื่อของนักรบ จะมีรายชื่อของ วีรบุรุษที่เป็นทหารหาญของไทยนะครับมีสลักชื่ออยู่ที่นี่ นะครับ เมื่อไม่นานมานี้จำได้ไหมครับที่มีชายคลุ้มคลั่งหนึ่งรายนะครับแก้ผ้าหมดเลย นะครับแก้ผ้าแบบไม่นุ่งอะไรเลยเปลือยเปล่าขับมอเตอร์ไซค์มาวนรอบ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ไม่ได้อยู่บนถนนนะครับเขาขับขึ้นไปบนฟุตบาทเนี่ยครับแล้วก็ขับวน บนฟุตบาทรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ขับวนรอบหลายรอบนะครับจากนั้นได้จอดรถไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ปีนข้ามไป ในวงเวียนอนุสาวรีย์ขึ้นไปกราบที่ฐานของ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเขาก้มกราบอยู่หลายครั้งเสร็จนะจากนั้นเขาเอามือเนี่ยลูบที่รายชื่อของ ลูบเอามือวนเดินลูบที่รายชื่อของวีรบุรุษหรือทหารหาญ นะครับเขาเอามือลูบแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แล้วก็ตรงฐาน ฝั่งเนี้ยครับมี ช่องระบายลมอยู่ที่ใต้ฐานแต่เป็นฝั่งนี้นะครับชายคนดังกล่าวได้ตกลงไปข้างล่างนะครับลงไปนอนร้องโอ้ย ช่วยด้วยนะครับเป็นเสียง เสียงผู้ชายคนแก่นะครับร้องว่าข้ายอมแล้วช่วยด้วยข้ายอมแล้ว เสียงนั้นนะครับก็ได้ยินไปเป็นคนรักษาความสะอาดหรือพนักงานรักษาความสะอาดของกรุงเทพมหานครได้ยินก็ เดินหาเสียงนั้นนะครับก็ไปเจอชายดังกล่าวนั้นนอน ขอความช่วยเหลืออยู่ข้างล่างแบบเปลือยเปล่าเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูและก็ทางกู้ชีพนเรนทรได้มาทำการช่วยเหลือ นำ ทำระบบเชือกนะครับขึ้นมามีพี่ๆจากสำนักป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครมาช่วย ทำระบบนะครับแล้วก็เอาร่างผู้ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาส่งโรงพยาบาล มีไลฟ์นั้น มีคนดูกันอยู่นะครับไลฟ์นั้นคนดูกันอยู่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพียง ส่วนหนึ่งนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ที่นี่เป็นวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยนะครับซึ่งตรงเกาะพญาไทหัวมุมเกาะนี้เมื่อก่อนป้อมจราจรไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับย้อนไปในอดีต ป้อมจราจรไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นป้อมจราจรชั้นเดียวแล้วก็บริเวณตรงที่สร้าง รถไฟฟ้าเมื่อก่อนไม่มีเสาต้นนี้นะครับเมื่อก่อนไม่มีรถไฟฟ้าในวงเวียนนี้ไม่มีรถไฟฟ้า ข้างๆป้อมจราจรป้อมนี้จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้น นะครับไม่รู้ว่าต้นอะไรไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ ก็อยู่ เป็น ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มอยู่บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่โคนต้นก็จะมี เหมือน ไม่รู้เป็นต้นไทรหรือเปล่าไม่รู้นะผมจำไม่ได้อะแต่ว่าเขามีเรื่องเล่าขาน ต่อกันมาว่า นะครับ ที่ป้อมตำรวจตรงนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.พญาไท ที่มาเข้าเวรอยู่ป้อมนี้ นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึง2 คนนะครับ2 ครั้ง2 คน2 งวด2 ครั้งนะครับก็ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ต้นไม้ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นดวงเป็นโชคเป็นความโชคดีของนายตำรวจท่านนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ เป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะครับเมื่อในอดีตที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาเข้าเวรอยู่ป้อมจราจรซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้เป็นป้อม2 ชั้นแบบนี้นะครับเมื่อก่อนเป็นป้อมชั้นเดียวเตี้ยๆหลังเล็กๆแล้วก็ข้างป้อมด้านหลังป้อมจราจรก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นแต่ณปัจจุบันนี้ต้นไม้นั้นได้ถูกรื้อถอนโค่นทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็มีความเจริญเข้ามาแทนที่ในการเป็นรถไฟฟ้า มหานคร ที่นี่ประเทศไทยก็จะเอา ทุกเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเตือนภัยกดกระดิ่งกดติดตามกดอะไรก็ได้กดให้เรามาเจอกันทุกครั้งนะครับที่มีเหตุการณ์นะครับ เมื่อมีเหตุการณ์ก็ให้ทุกคน กด นะครับแล้วก็มาเจอกันนะครับ โอเค ผมจบไลฟ์ตรงนี้เลยอยากรู้จังเลยว่ามีคน จำเลขป้ายเลขทะเบียนรถผมได้ไหม ผมเล่าให้ฟังนะว่าป้ายทะเบียนผมหล่นหายที่ตอนไปช่วยน้ำท่วมที่ ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ได้แผ่นป้ายแล้วเขาโทรมาบอกว่าได้แล้วล่ะเดี๋ยวผมไปเอาแล้วก็วันพรุ่งนี้ผมจะติดแผ่นป้าย พรุ่งนี้นะครับจะหล่อครบกลับมาเหมือนเดิมแผ่นป้ายได้แล้วเลยอยากรู้ว่า เพื่อนๆผมที่เป็นแฟนตัวยงเนี่ย จำเลขทะเบียนรถผมได้ไหม ใครจับได้พิมพ์มาผมมีรางวัลให้523ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่523 523ยังไม่ใช่ ใครทายถูกผมมีรางวัล นะครับ โอเค แผ่นหลังยังอยู่นะแต่แผ่นหน้า <laughs> คือคนไทยหรือว่า324ตาไวหรือว่าจำได้ ตาไวหรือว่าจำได้ ตาไวหรือว่าจำได้แม่มีคนยังทาย629อีก ยังไม่ถูกนะครับยังไม่ถูก ถ้าใคร ทายหมวดอักษรถูกเป๊ะๆนะผมมีรางวัลให้จริงๆ นะครับ
ร้อยตำรวจเอกอวยชัยส่งนิติเวช
อารมณ์ดีทุกวัน324 324ถูกนะครับแต่ว่ายังไม่ครบถ้วนนะ324ถูกแต่ไม่ครบถ้วนอยากได้หมวดอักษรเลขและหมวดอักษรตัวหน้า
นคร4402
ใครทายถูก ใบให้นะใบให้ว่าเลขท้าย324ถูกต้องครับ324ถูกต้องแต่ ไม่ครบถ้วนนะครับเอาหมวดอักษรตัวหน้าด้วยผมมีของรางวัลให้จริงๆนะครับ ผมมีของรางวัลส่งไปให้จริงๆถ้าใครทายถูกนะครับ หมวดอักษรตัวหน้า เลขและหมวดอักษรตัวหน้าใครทายถูกผมมีรางวัลให้จริงๆ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ524ไม่ถูกนะครับ524ไม่ใช่นะผมใบ้ให้แล้วนะครับเลข3ตัวหลังคือ324 <laughs> ไม่มีกระดิ่งกับเขาก็นี้เขย่าแทน อ่ะใครทายถูกนะ ปักมาผมมีรางวัลให้จริงๆ ผมเตรียมรางวัลให้แล้วผมเตรียมรางวัลให้แล้ว อย่าเรียกเพื่อนค่ะต้องใช้คำว่า พ้องในโหนกระแสใช่ไหมโอ้นั่นไง ไม่ให้เรียกเพื่อนใช่ไหมให้เรียกพ้องนะ พ้องเพื่อนใช่ไหมครับ พ้องเพื่อน พ้องเพื่อน
ก็ในเขตชนะชื่อตอกเลยนะครับ ตอกมหาธาตุ ตอกมหาธาตุในเขตชนะนะ
ตอกมหาธาตุในเขตสน.ชนะสงครามมีผู้เสียชีวิต เดี๋ยว ไหลไปดูที่ตอกมหาธาตุหน่อยแล้วกัน มีผู้เสียชีวิต CPR แล้วไม่เป็นผล 3คอควายนอหนู ยังไม่ถูกเกือบแล้วนะครับ3คอควายนอหนูใช่ไหม3ทอเท่านอหนูโอ้ย ยังไม่ถูกนะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว3เท่านอหนู3 2 4เอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ยังไม่ใช่นะครับแต่ยังไม่ใช่จริงๆ เดี๋ยวผมเฉลยให้เลยถ้าใครทายถูกผมเฉลยให้จริงๆและผมมีรางวัลให้นะครับเป็นรางวัลเดียวมีรางวัลเดียวเป็นของผมเองนะครับ รอจุฬา324ยังไม่ใช่ครับรอจุฬา324ก็ยังไม่ใช่ครับ ใบให้สุดๆเลยนะครับใบให้สุดๆเลยว่า3ทอผู้เท่า เมื่อกี้เนี้ยใกล้ถูกแล้วนะครับ3ทอผู้เท่าเมื่อกี้เนี่ยใกล้ถูกแล้วนะครับ3ทอทงนอหนู324ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เมื่อกี้เนี่ยใกล้ที่สุดเลยนะครับเมื่อกี้คือใกล้ที่สุดเลย เมื่อกี้เนี่ย3มีอ๋อไม่ใช่ทอผู้เท่าโดยเขาเขียน คอควายนอหนูด้วยใช่ไหม3คอควายนอหนูไม่ ยังไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้3ทอผู้เท่า524ยังไม่ถูกนะครับถือว่าใกล้มากกว่าเพื่อนใกล้มากกว่าเพื่อนนะครับ แต่ตัวหลังผิด แล้วก็ขาดไปตัวหนึ่ง3ทอผู้เท่านอนเนน324โอ้โห ใกล้ที่สุดเลยใกล้เคียงที่สุดเลยแต่ยังไม่ถูกครับ3ทบเท่า324ไม่ถูกครับ3ทบเท่า324ไม่ใช่กับพี่พิโรธขาดไปตัวหนึ่ง3ทบเท่ารอลิง ทบเท่ารอลิง324ไม่ถูกครับยังไม่ถูก ผมใบ้ให้แล้วนะ3ทบเท่า324เมื่อสักครู่เนี่ยของพี่วิโรจน์เนี่ยใกล้เคียงที่สุดแต่ยังขาดไปตัวหนึ่ง3ทบเท่ายอหญิง324ยังไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูรางวัลก่อนแล้วกันนะครับให้ดูรางวัลก่อนแล้วกัน รางวัลนะครับเป็นแหวน นี่ผมจะให้จริงๆนะมันโฟกัสไหม รางวัลเป็นแหวนครับผมเอามาให้นี่เป็นแหวน เป็นแหวนที่ ลงอาคมนี่เป็นแหวน ส่องแสงอย่างนี้ได้ด้วยฟิง เป็นแหวนของอาจารย์ให้มานะครับ ป้องภัยเมตตามหานิยม รางวัลเดียวผมอยากให้นะครับ3ทบเท่ายอหญิง324 3ทบเท่านอหนูอ้าวยังนะครับเดี๋ยวผมใบ้ให้นะครับว่า3ทบเท่า324เนี่ย อ้าวมีคนถูกแล้วนะครับ มีคนไทยถูกแล้ว มีคนไทยถูกแล้วครับโอเค ผมปักหมุดให้เลย นะครับมีคนไทยถูกแล้ว คนแรกนะครับผมย้อนดูนะ นี่ ถาม3ทอผู้เท่า ขอไข่324เฉลยนะครับ นี่ครับมีคนไทยถูกแล้ว มีคนไทยถูกแล้วนะครับ ทัก inbox มาที่เพจทัก inbox มาที่สุดยอดร่วมกตัญญูส่งที่อยู่ให้ผมนะครับ
พระนคร408กำลังคือภาคบนบริษัท ทีวี4ตัวเลข756ผู้กว่า
คุณพิมพ์ระพีใช่ไหมครับพี่พิมพ์ระพีใช่ไหมครับ
ผู้เดินทางไปแล้ว
ส่ง ที่อยู่มาให้ผม ใน Messenger ของสุดยอดร่วมกตัญญูนะครับเดี๋ยวผมส่ง รางวัลนี้ไปให้นะครับเป็นแหวน ของอาจารย์ผมนะครับมันไม่โฟกัสใช่ไหม ส่งที่อยู่มาให้ผมนะครับขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกันทายสนุกสนาน เป็นครอบครัวเดียวกันอย่าง อบอุ่นนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะแกล้งหาอะไรมา เล่นแบบนี้เรื่อยๆในท้ายไลฟ์ที่มันสาระ ไร้สาระนะครับ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจเลยนะครับทุกคนน่ารักมากนะครับแล้วก็พยายาม อยู่ด้วยกันนะครับ ส่งไมตรีดีๆให้แก่กันนะครับ ผมมี แต่อีกรางวัลใหญ่นี่ผมให้ไม่ได้นะอันนี้เป็นของหลวงปู่หงนี่ เป็นตะกรุดของหลวงปู่หง ให้กำกับคาถา3ตัวนะครับณเมติผมได้รับมาจากมือหลวงปู่หงเลยไปกราบหลวงปู่หงกันมา แล้วหลวงปู่หงให้ ผมจะคาด เวลาที่เข้าไป ในพื้นที่ประสบภัยที่มีความอันตรายนะครับ เวลาที่มีเหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยผมจะเอาคาดเอวไปด้วยนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับ พี่พิมพ์ระพีใช่ไหมครับ ส่งที่อยู่เข้าไปให้ผมใน inbox ของสุดยอดร่วมกตัญญูนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรางวัลนี้ไปให้นะครับเป็นผู้โชคดีจริงๆนะครับ คำเสียงกระดิ่งนึกถึงหนังจีนที่เรียกผีใช่ไหมครับ กระโดดกอยกอยกอย กอยกอย กอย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  นึกถึงเหมือนกันครับอันนั้นเป็นกระดิ่งกึ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นกระดิ่ง ที่อาจารย์ให้มาเมื่อวานนี้นะครับ โอเคครับ3ทับเท่าขอไข่325ไหนอีกล่ะเขาบอก324ยังมา325อีกเดี๋ยวจะโดน โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขผมไปที่เกิดเหตุก่อนมันมีพบผู้เสียชีวิตอยู่ที่ตอกมหาธาตุตรง พื้นที่ของชนะสงคราม เดี๋ยว ไปตรงนั้นก่อนอย่าลืมนะครับผู้โชคดีส่ง ชื่อที่อยู่ ให้ผมใน inbox ของสุดยอดโลกกตัญญูนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันนะ สวัสดีขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนจากหัวใจแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โยกิ